สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หุยดูละครของเราวันนี้สิคะในเชิดกับเพื่อนนะเอาอีกแล้ว
ยังไงล่ะครับน้องแนน
ก็ในเชิดกับเพื่อนนะคะหลอกเอาตังค์แม่สะอิ่งอีกแล้วอ่ะ
โอ้นี่น้องแนนไม่ต้องไปกังวลเลยเพราะว่าลุงเทวดานี่นะครับมีวิธีช่วยแม่สะอิงอยู่แล้วถ้าไม่เชื่อ ไปดูเลย
นี่แหละเขาบอกกันนะมีผัวผิดคิดจนตัวแบบ คิดจนตัว วาย บอกแล้วจะมีทั้งทีเราต้องไตร่ตรองให้ดีเว้ยคนเราเนี่ยไม่ใช่รูปหล่อแกเห็นเป็นแมนแต่ว่ามันไม่แน่ไงเห็นไหมพอมันหล่อแต่ว่าความรักมันไม่มั่นคงแกชอบเหรอ
ใครจะไปรู้เห็นมันเป็นคนขี้เหงา
ไอเนี่ยมันส่วนมากจะแกล้งเหงามัน
ไอ้สนิม
มาแล้ว เริ่มเลยเริ่มแสดงท่าแรก
เอ้ยนั่งไว้หนิม
ท่าแรก หันมา
นางสะอิ่งมันเป็นไรเนี่ยนี่แกเป็นอะไรของแกฮะปกติแกไม่เคยมาปฏิบัติพัดวีให้ฉันอย่างนี้แกเป็นอะไรฮะนางสะอิ่ง
ก็หนู ก็สะอิ่งอยากให้พี่เป็นคนดีเลิกกินเหล้าเลิกเจ้าชู้เลิกเสเพ
อ๋อจะมัดใจผัวมั้ง
เอาสักข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ขอทีขอทั้งชีวิตเลยแล้วนั่นน่ะ
แต่ถ้าพี่ยอมเลิกเนี่ยจะให้สะอิ่งทำอะไรก็ได้นะจ๊ะ
ไหนลองจูบฉันสัก5 ครั้งสิ นี่นางสะอิ่งบอกกี่ครั้งกี่คราวว่าให้โกนหนวดโกนหนวด
ก็โฟมโกนหนวดมันหมดนี่
เป็นผู้หญิง
เอาหิวแล้วฉันหิวแล้ว
โอ้ยหิวแล้วเหรอจ๊ะรอแป๊บนึงนะจ๊ะเนี่ยฉันทำมาเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่พี่
แม่วันนี้มันปฏิบัติเป็นพิเศษ นางก็เอ็ง
จ้าพี่
แกฆ่าฉันอีกแล้วใช่ไหม
พี่ไม่ใช่ผัวฉันตบฉันทำไม
ฉันก็กินด้วยเนี่ย
ยุ่งอะไรเขาวะน่ะ
เอาอย่างนี้จ้าพี่ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเดี๋ยวสะอิ้งไปเอาข้าวสารเนี่ยมาใส่ในแกงแล้วเดี๋ยวแกงมันก็หายเค็มแล้วละจ้ะพี่
บ้านเธอซื้อข้าวสารเขาใช้ข้าวเหนียวยัก
จริงๆแล้วมันต้องใช้ข้าวสารเพราะข้าวสารเนี่ยสามารถดูดซับความเค็มแล้วก็ทำให้แกงหายเค็มได้
ข้าวเหนียว
ข้าวสาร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 
แล้วฉันจะเชื่อใครดีฮะ
เชื่อโน่นะจ๊ะ
เชื่อจ๋าดีกว่า
เชื่อผมเตอเชื่อพี่นะน้อง
เชื่อหน่อยนะ
โน่ไม่เคยหรอก ระหว่างข้าวสารกับข้าวเหนียวครับอะไรที่ช่วยแก้รสเค็มเกินไปของแกงต่างๆได้ช่วยลดความเค็ม พลิกแผ่นป้ายครับ คุณรุ่งและคุณบิ๊กตอบข้าวสารนะครับมีน้องแนนตอบข้าวเหนียวและคำตอบที่ถูกคือ ข้าวสารครับ เขาบอกให้นำข้าวสารเนี่ยนะครับห่อผ้านะครับแล้วก็นำลงไปต้มในแกงนะครับจะทำให้แกงนั้นมีความเค็มลดลงเพราะเมื่อข้าวสารสุกพองขึ้นจะดูดซับแกงที่มีความเค็มออกไป นะครับทำให้คุณรุ่งคุณบิ๊กได้2แผ่นป้ายคุณแนน1แผ่นป้ายนะครับ รุ่งกดครับ
9 9
ขนมขาไก่อาโทริเทรนใหม่ของวัยมัน9เฉียดไปครับสีเซฟโก้ครับ
น้องแนนครับ
ยาหม่องตราถ้วยทองนะครับ ครับ
บิ๊กครับ
ถือว่าสูง
แห้งสบาย Dry Purse 7ครับ ยาฟลอร่า
โอ้โห สรุปคะแนนนะครับคุณรุ่งมี10คะแนนน้องแนน6คะแนนคุณบิ๊ก12คะแนนบิ๊กผ่านเข้าสู่รอบโบนัสไลน์พันเอฟครับ
ถ่านไฟฉายร็อกเก็ต BSC พลังเต็มร้อยแต่จ่ายน้อยกว่า
ผู้หญิงกับราศีเป็นของคู่กัน Blackmore Radiance Marine Q10 ใครๆก็ว่าราศีจับ
ยาจุดกันยุงตราห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้
ผลิตภัณฑ์คุณภาพคาสันถุงเท้าที่ทุกๆคนใส่กัน
กาแฟเข้มโดนใจเนสกาแฟเรดคัพเอสเปรสโซ่โรส
รสส้มสะใจยกให้ดีโด
ประจำเดือนมาไม่ปกติยาว่านชักมดลูกจอมใจของห้างขายยาจอมทอง
ยาสีฟันผสมสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ High Herb High Protection
ผิวเนียนเปล่งปลั่งสะกดทุกสายตาซิตราใหม่ Smooth and Glow
ใครกินก็ติดใจผงปรุงรสฟ้าไทยจ่ายน้อยอร่อยมาก
ไลปอนเอฟและไลปอนชามะนาวสูตรไหนก็ไร้สาร มาถึงช่วงโบนัสไลน์บันเอฟถ้าหมุนตัวเลขได้มากกว่าเราทั้ง3แท่นรับไปเลย 10,000 บาท
10,000 บาทนะครับเอาป้าย เลข2ดีกว่าครับผมนะครับไร้สารตกค้างจากน้ำยาล้างจานอะไรพวกนี้เป็นเลข
9ผมนี่ต้องเลข7นี่ครับ
ครับ7
ขจัดคราบมันได้หมดจดครับ
เป็นเลขอะไรครับโอ้โหแจ๋วหนึ่งครับ
ผมเลือกเบอร์9ครับขจัดคราบมันได้หมดจด
อ้าวเป็น8
โอ้โห
พร้อมแล้วหมุนครับ
ติ้วติ้ว
อ้าว1โอเค แพ้ครับรับไปเลย 5,000 บาท
ขอบคุณครับ
มหา สนุก
นี่มาใส่ร้ายนะกลับตัวเป็นคนดีแล้วนะลุง
เดี๋ยวมาคอยดูแล้วกัน
อ๋อสะอิงเหรอจ๊ะ สะอิงจ๊ะ
พี่เหนื่อยไหมจ๊ะ
โอ้ยเหนื่อยแค่ไหนพี่ก็ยอมจ้ะบ้านของเราเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันดูแลสิจ๊ะพี่ทำคนเดียวก็คงไม่ไหว พี่ก็เลยชวนไอ้เชิดมาทำงานด้วยน่ะ
ดีจ้ะดีกว่าชวนกันไปทำอย่างอื่นนะจ๊ะ
เดี๋ยวมันต้องขอเงินแกคอยดูสิเอา
ไม่จริงหรอ
ดูสิเอา
สะอิงจ๊ะ
ขอเงิน
จ๊ะ
ขอพระทักองค์สิจ๊ะ ติดตัว
เดี๋ยวไปขอพ่อให้นะพี่
ได้จ้ะ
แกขอพระก่อนเดี๋ยวก็ขอเงินมึงก็จะดูดิเอา
สะอิงจ๊ะ
จ๊ะ
ขอเงินนะ
ขอเงินหน่อยได้ไหมจ๊ะ
นาน เป็นไงล่ะ คุยกันเองตอนนี้
พี่จะเอาเงินไปทำอะไรอะจ๊ะ
อ๋อคือ พี่ไม่ค่อยสบายนะจ๊ะ
พี่ไม่สบายพี่เป็นอะไรจ๊ะ
พี่เขากำลังเจ็บด้วยนะ
พี่ไม่สบายพี่เป็นสิวจ้ะ
มันจะไปเที่ยว
ช่วงนี้กำลังมีความรักหน้าใสไม่เห็นมีสิวสักเม็ดเลย จะบอกอะไรให้นะถ้าเป็นสิวเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้เปลือกมะตูมจ้ะฝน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 แล้วก็มาแต้มสิวหายตังเติงไม่ต้องใช้ โน่นมะตูมอยู่หลังบ้านสอยเอา
เรื่องมะตูมโบราณมากเลยมะตูมอะ
อะไร
ทันสมัยซะบ้างสิ มะดันอย่า ใช้มะดันความเปรี้ยวเนี่ยจะทำให้สิวยุบได้
อันนั้นโบราณกว่าให้ใช้มะตูมเปลือกมันมีกรดที่มันทำแบบว่าให้สิวเนี่ยหลุดกึก
มะดันมะดัน
มะตูม
มะดัน
มะตูม
มะดัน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 
โอ้ยหยุด แล้วฉันจะเชื่อใครดี
เชื่อโน่นะจ๊ะ
เชื่อจ๋าดีกว่า
เชื่อผมเออเชื่อพี่นะน้อง
เชื่อหน่อยนะ
โน่ไม่เคยหรอก
ระหว่างมะตูมกับมะดันครับผลไม้ชนิดใดแก้ปัญหาสิวได้ครับ
จะประคุณเอ้ย
อันนี้วิเคราะห์ยากหน่อยครับ
นั่นน่ะสิ
มะตูมกับมะดัน พลิกแผ่นป้ายครับ มีมะตูมสองท่านคือน้องแนนกับน้องบิ๊กนะครับน้องรุ่งบอกมาดันนะครับแต่คำตอบที่ถูกคือ
ครับ
มะตูมครับ
วาย
มะตูมเนี่ยนะครับมีสารที่ชื่อเพคติกและแทนนินนะครับช่วยทำให้สิวยุบ โดยนำเปลือกมะตูมผ่าครึ่งนะครับมาผ่าครึ่งแล้วก็ตักเอาเนื้อออกฝนกับหม้อดินครับ จนเป็นครีมแล้วก็แต้มหัวสิวก่อนนอนล้างออกตอนเช้าจะทำให้สิวนั้นหลุดออกไปอย่างง่ายดายครับละครับทำให้รุ่งได้1แผ่นป้ายแนนกับบิ๊กคนละ2แผ่นป้ายนะครับแนนกดครับ
ยาธาตุน้ำขิงสิริบัญชา6ครับ แฮปปี้จากดีแท็
ก้าวไปเลย
1บิ๊กครับ
จักรยานเทอร์โบ
ตู้
ขนมขาไก่อาโทริ
รุ่งครับ
โนเกีย2310และ2610
เอ้
สรุปคะแนนครับคุณรุ่งมี8คะแนนน้องแนน7คะแนนและบิ๊ก12คะแนนบิ๊กผ่านเข้าสู่รอบโบนัส High Class ครับ
ห่างกันคะแนนเดียว
สนับสนุนโดยโนเกีย2310และโนเกีย2610เสียงใสใครก็หลง ยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว ครีมหมักผมโลแลนด์หมักเร็วนุ่มนานหนึ่งเดียวที่ใช้แทนครีมนวดผมได้ แฮปปี้โทรดอกจัน119เสียงเพลงรอสาย เซฟโก้เอ็กซ์ตร้าแม่สีพิเศษสำหรับเขียนป้ายโฆษณาและงานสีทั่วไปสีเซฟโก้คุณภาพเชื่อถือได้มิติใหม่แห่งสีสันมีครบทุกผลิตภัณฑ์ในงานสี ชีวิตง่ายๆสไตล์ Yes เพื่อชีวิตที่ดีกว่านึกถึงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Yes
ขนมขาไก่อาโทริเทรนใหม่ของไวมันมีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ
ผงสมุนไพรนางพญาหน้าขาวผิวหน้าเรียบเนียนดูขาวกระจ่างใสมี3สูตร
สวยทนคุ้มค่าต้องเครื่องใช้ไฟฟ้า SKG
ซื้อทุกครั้งย้ำโซเล็กกุญแจคุณภาพมาตรฐานผู้นำด้านระบบ master key รายแรกมั่นใจด้วยระบบล็อกลูกปืน ยาฟลอร่ายาฟอกเลือดสตรีชนิดแคปซูลสำหรับสตรีประจำเดือนมาไม่ปกติเป็นยาแผนโบราณ สนับสนุนโดยน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮคลาสนุ่มหอมถนอมใยผ้า มาถึงช่วงโบนัสไฮคลาสถ้าสีที่ออกมาตรงกับที่เลือกไว้รับไปเลย 10,000 บาท
ครับ
บิ๊กเลือกครับ
ครับ6ครับ
6แล้วนะครับ
High Class 6ครับ
นี่เป็นสีอะไรครับ
ม่วงครับ
ม่วงขอให้โชคดีครับ
ผมเพียงนะครับขอให้เป็นม่วงนะครับ
ชมพู ไม่ตรงนะครับก็รับโชคไป
ตรง
5,000 บาท
ขอบคุณครับ
มหาสนุก มหาสนุก
แต่ไม่อยากให้เงินพี่นี่
นี่เป็นอ๋อ
ฉันอยากได้เงินน่ะขอ100ให้มา50ใครไม่พอล่ะ
อ๋อโถ่เอ้ยสะอิ่งจ๋า
จ๋า
พี่เขาขอเงินนะให้เขาไปเถอะเป็นผัวเป็นเมียกัน
ก็ให้ทุกวันเลยอ่ะ
ตกลงจะให้ไม่ให้
ฉันให้พี่ไปแล้วพี่ก็เอาไปทำอะไรแล้วพี่หัดเก็บไว้บ้างสิ
แต่เนี่ยเสกแข็งๆซะนานโอ้ยเหน็บชากินหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย
ทำไมจ๊ะ ถ้าพี่เป็นเหน็บชานะจ๊ะเดี๋ยวสะอิ่งไปเอาข้าวกล้องมาให้พี่กินพี่ก็จะหายเป็นเหน็บชาเองจ้า
เขาไม่ใช่เขากล้องแล้วเขาบอกให้กินเต้าหู้ไข่ยักษ์
เต้าหู้ไข่บ้านพี่สิช่วยอาการเหน็บชา
บ้านใครก็ได้
มันจะต้องเป็น ข้าวกล้อง
เต้าหู้ไข่
ข้าวกล้อง
เต้าหู้ไข่
ข้าวกล้อง
เต้าหู้ไข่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 
ข้าวกล้องข้าวกล้อง
แล้วฉันจะเชื่อใครดี
เชื่อโน่นะจ๊ะ
เชื่อจ๋าดีกว่า
เชื่อผมเชื่อพี่นะน้อง
เชื่อหน่อยนะ
เย่ระหว่างข้าวกล้องกับเต้าหู้ไข่ครับอะไรสามารถช่วยป้องกันโรคเหน็บชาได้
ข้าวกล้อง
พลิกแผ่นป้ายครับ แม่ข้อนี้ไม่น่าพลาดกันนะครับตอบข้าวกล้องกันหมดเลย และคำตอบที่ถูกก็คือข้าวกล้องนั่นแหละครับ ข้าวกล้องเนี่ยมีวิตามิน B1 นะครับแล้วก็มีไทอามีนด้วยช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นป้องกันโรคเหน็บชาเมื่อรับประทานเป็นประจำนะครับทำให้ได้เลือกกันคนละ2แผ่นป้ายครับบิ๊กกดครับ
ครับ
KFC 7ครับ จักรยาน Turbo Bicycle
รุ่ง
ซื้อทุกครั้งย้ำโซเล็กซ์ กะปิตราเรือใบ
แนน
ยาฟลอร่า เป๊ปซี่โก
สรุปคะแนนนะครับรุ่งมี 13 คะแนนแนน 9 คะแนนและบิ๊ก 8 คะแนนนะครับรุ่งผ่านเข้าสู่รอบโบนัสมาสเตอร์คีย์ครับ สรุปคะแนนประจำวันนี้นะครับรุ่งมี 31 คะแนนน้องแนน 22 คะแนนและบิ๊กอีก 32 คะแนนน้องแนนครับ
ค่ะ
แนนโชว์ มาถึง เมื่อตะกี้นี้ตอนเซิร์งออกมากะจะไม่ผ่านแล้ว ได้ตอนเต้น เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเนี่ย
ไม่ใช่
พอน้องเขาสายเอวสายเอวสายเอวแหม ท้องแบนดีจริงๆชอบ ผ่านครับ
เป๊ปซี่เต็มที่กับชีวิต
สีย้อมไม้รักษาเนื้อไม้แอคเนอร์ช่วยปกป้องเนื้อไม้จากแสง UV ทนแดดทนฝนป้องกันปลวกและเชื้อราแอคเนอร์มาตรฐานเยอรมนี
ยาระบายมะขามแขกตราลิลลี่แก้อาการท้องผูก
เหยื่อกำจัดมดเหยื่อกำจัดปลวกผงกำจัดแมลงสาบมีปัญหามดปลวกแมลงสาบใช้ซันเจีย ยาธาตุน้ำขิงสิริบัญชาช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร นมผงคาร์เนชั่นสูตรผสมใยอาหาร 2% จากผักและผลไม้ ราชาชูรสปรุงอร่อยอย่างราชา
กะปิตราเรือใบความอร่อยระดับเชลชวนชิมผลิตจากกุ้งเคยสดปราศจากสารกันบูดและกลิ่นสังเคราะห์กะปิอย่างดีต้องกะปิตราเรือใบ
ใหม่พับกุ้งทุกวันที่ KFC คิดจะดื่มน้ำดื่มคริสตัล
Dry Purse แห้งสบาย Dry Purse
ใครก็มีพลังเทอร์โบได้จักรยานเทอร์โบชีวิตติดเทอร์โบ มาถึงช่วงโบนัสมาสเตอร์คีย์ถ้าไขกุญแจของเราออกรับไปเลยครับ 10,000 บาทขอให้ลุงโชคดีเลือก1แผ่นป้ายครับ
เอาเลยเลือกมาเลย
ครับผม มาสเตอร์คีย์3ครับ
กุญแจทองอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะฮะ คุณจะรับ
นี่ไง
แบงก์กงเต็กทั้ง 3ปึกนี้เอาไปเลยนะครับถ้าไขออกนะฮะคุณรุ่งนภาลัย
ขอให้โชคดีนะพนม ไม่ใช่
รุ่งสุริยาครับ
สุ ริยาครับ คุณรุ่ง เอาให้แก๊กเลยนะครับ
ลงมาเถอะครับคุณลุงลงมาเถอะครับเชื่อผมว่าลงมาเถอะครับ
ครับผม
ครับคุณไขไม่ออกครับรับไปเลย
หมดสิทธิ์ ครับ
5,000 บาท
ครับ
พรุ่งนี้กลับมาพบกับเราอีกครับกับผู้แข่งขันทั้งหมดด้วยนะครับกับมาสเตอร์คีย์มหาสนุกครับวันนี้เราคงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ